สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องสัตว์เลี้ยงแสนรักกันอีกหนึ่งครั้ง และในวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูต้นไม้ที่ผมไปหา และก็ไปขอบริจาคจากบ้านพี่สาวมานะครับ มาลองดูว่าผมไปหาแล้วก็เอาต้นไม้อะไรจากบ้านพี่สาวมาบ้างนะครับ มาเริ่มดูกันก่อนเลย สินค้าที่หาเอง <laughs> นี่ก็คือตาลปัตรฤาษีนะครับ นี่หาเอง ต่อไปก็ผักกูด นี่ไปขุดมาเองกับมือครับ ต่อไปก็มาดู การที่เราไปขอมาบ้าง ต้นที่ไปขอก็มี สาวน้อยปะแป้ง น่าจะใช่นะครับ แต่หนอนกินไปเยอะครับ ต่อไป ว้าว ตุ๊บตุ๊บ หน้าวัวครับ ต่อไป บอกว่ามอนสเตอร่า น่าจะใช่นะครับ พี่เขาบอกอย่างนั้น ต้นนี้ลืมชื่อไปแล้วครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ ว่าชื่ออะไร เอาละครับ เปิดถุงของขวัญคริสต์มาส <laughs> อ่า ตัวนี้พี่สาวบอกว่าเดฟจากเมืองนอกนะครับผมครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าชื่ออะไร แต่พี่สาวบอกว่าไปเด็ดมาจากเมืองนอก ต้นนี้ก็ลืมชื่อไปแล้วครับ มินมาบอกได้นะครับว่าชื่ออะไร ต้นนี้ครับ นี่ไม่ไม่ต้องบอกก็ได้ ไม่ต้องบอกก็รู้นะครับว่าใครก็รู้นะครับผมว่าชื่ออะไรครับผม ต่อไปก็ตระกูลเศรษฐีเรือนในครับ โอ้โห เห็นถุงน้อยๆอย่างนี้เยอะเหมือนกันนะครับ ต้นนี้เป็นไม้หนามแต่ผมก็ไม่รู้จักชื่อนะครับ แล้ววันนี้จะปลูกกันหมดไหมเนี่ยครับผม นี่ก็เฟิร์น เอื้องไหมนา โอ้ อันนี้ก็คือต้น เขากวางหรือเปล่าครับผม นี่ก็เป็น เฟิร์นเหมือนกันนะครับ บัวอเมซอนแคะครับผม เดี๋ยวต้องเอามาบำรุง ให้ต้นโตๆสวยๆครับ กาบหอยแครงด่าง อันนี้ต้นอะไรครับ ลืมชื่อไปละ นี่ก็เป็นตระกูล ของ กระบองเพชรหรือเปล่าครับ นี่คืออะไร พรมญี่ปุ่นหรือเปล่าครับ แต่กลิ่นเขาหอมมากเลยนะครับ ใบเขา ยังมีค้าง และนี่ก็คือทั้งหมดที่ผมไป หาและก็ขอมาครับ วันนี้ก็จะทำการปลูกทั้งหมดให้เสร็จสิ้นครับ มีทั้งหมดกี่อย่างเนี่ยครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบชนิดครับผม วันนี้ต้องปลูกให้เสร็จครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามและรับชม